สุดยอดนะสร้างดีเลยเมื่อกี้ผมไปดูอีกโรงเรียนมาก็สร้างดีมาก
ทำให้ดี
ผมชอบเลยเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ช่างก็ขยันค่ะมาเช้ากับค่ำทุกวันค่ะช่าง้ค่ะ
โอ เนี่ยแล้วทำบังเกอร์ดีด้วย
ใช่ค่ะ
ทำดีทำดีมากทำดีมากครับชมเลย
ทำเพื่อลูกหลาน
เห็นไหมเนี่ยต้องคนมีหัวใจในการทำด้วยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปชะโงกดูข้างในหน่อย
ค่ะ
ไป
ฝั่งนี้อาจจะเข้าได้อยู่ค่ะเพราะยังไม่เทอ่ะหนูหนูหลีกหลีกทางหน่อยลูกหลีกทางหน่อย
อันนี้ก็เป็นอำเภออำเภออะไรเนี่ย
อำเภอกันทรลักษ์เหมือนเดิม
อ๋อกันทรลักษ์
ค่ะตำบลเมืองค่ะ
ตำบลเมือง ต่อตอนไป
เข้าได้อยู่ค่ะเพิ่นรดน้ำไว้ ค่ะค่ะไม่ต้อง
มาอ๋อ
ประมาณสักร้อยกว่าได้
อันนี้หนึ่ง สองสามสี่บล็อกเลยเหรอ
สี่ครับ
สี่บล็อกค่ะฝั่งละสี่บล็อก
สี่บล็อกแล้วมีฝั่งนู้นอีกใช่ไหม ข้างๆอ๋อวางคู่วางเบิ้ล
ก็เลยเป็นคู่ค่ะ วางคู่ใช่ค่ะ
แป๊บนึงลูกเด็กๆแป๊บนึงลูก อ๋ออย่างนี้เป็นร้อยแน่นอนเดี๋ยวแม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไปอันนี้ อ่าตอนนี้ก็คือ วางคู่เป็นร้อยแน่นอนอย่างเงี้ยได้เป็นร้อยแน่นอน เพราะว่าที่นู่นเมื่อกี้แปดบล็อกเหมือนกันหน้าหลังอันนั้นอยู่ได้ประมาณร้อยสี่สิบก็อัดแล้ว อัดได้ละร้อยสี่สิบยังมีเนื้อที่อยู่ก็
ค่ะประมาณ
ผมว่าน่าได้อยู่ได้อยู่ ร้อยเจ็ดสิบ อ๋อเป็นบล็อกคู่ ก็ได้เนื้อที่ข้างหน้านี่อีกยาวเลยเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าได้อย่างงี้เพิ่มมาอีกเยอะก็เพิ่มมาข้างหน้าเนี่ย work เลย เหลือยางใช่ไหม
ครับผม
ค่ะเลย
ยางผู้ใหญ่มีในพื้นที่เยอะไหม
ในพื้นที่วันนี้ผม
มีอยู่ใกล้ๆอยู่ค่ะอยู่ทางบ่อนไก่
ผมติดต่อทาง หจกอยู่แกบอกว่าพรุ่งนี้ให้ไปดูก็ได้ครับ
โอ้มีคนช่วยในพื้นที่เยี่ยมมาก
มีมีครับก็ผมประสานอยู่
พอดีถามช่างช่างเขาบอกว่าใช้ได้อยู่ค่ะยางเป็นยางรถสิบล้อที่ตรงสามแยก
เอาดี ยิ่งดีเลยยางลบสิบล้อนี่ยิ่งหนาเลย ดีมากดีมากดีเลย เยี่ยมเลยช่วยกัน
เดี๋ยวผมประสานทาง
กันครับลองลองบอกว่าส่งคลิปนี้ไปเติมไฟหน่อยนะ
หจก ว่า
จ๋าส่งคลิปนี้ไปเตือนภัยเลยลูกเตือนเรื่องอะไร
ส่งเติมไฟครับเติมไฟ
เติมไฟ เกมอะไรเติมไฟค่ะไม่รู้เกมอะไร
เติม
แล้ว
ของเขา
เติมไฟ
เติมไฟเติมไฟอะไรลูก
อ๋อใช่ไหมเติมไฟใน
ฮะ
TikTok อ๋อ
ส่งอ๋อเอามาเอากดใหม่กดใหม่ ส่งคลิปให้เพื่อน ส่งคลิปให้เพื่อนเพื่อเติมไฟ
ครับ
ส่งด้วยครับเติมไฟ เติมไฟอ่ะ
เติมไฟครับไฟดับนะไฟดับนะ
<laughs> ส่งคลิปเติมไฟด้วยว่ะเฮ้ยเรามันไม่ทันสมัยแล้วนะเราไม่ค่อยรู้เรื่องนี้ โอ้แต่โอเคทำเป็นสองช่องทำดีเลยอันนี้ทำดีเลย
ค่ะ
อืม มาตรฐานเลยดีเลยนี่อันนี้ทำให้โรงเรียนสวัสดีครับโรงเรียนมีถึงชั้นอะไรบ้างครับเนี่ยมสาม นี่ด้านข้างนะแน่นนะ
ทำดีแน่นหนาเลยล่ะค่ะเพราะไปดูของอำเภอแล้วไม่ใช่แบบนี้เลย
เนี่ยทำอย่างดีเกณฑ์ทหารใช้ ทำดีมาก ทำดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเสร็จชุดนี้เดี๋ยวเราไปภูมะเขือ เนี่ยเอาทีมนี้ขึ้นภูมะเขือ ทำดีนะ ทำดีเป็นบังเกอร์คู่ เฟี้ยวเลย ไซส์ใหญ่ สวัสดีครับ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 โหมากันเยอะเลยอยู่กันเพียบเลยเนี่ยทีนี้ ดูเต็มเลย ดูไลฟ์อยู่ด้วยอะ นี่อยู่ไลฟ์สดๆเลยเนี่ย จ้ะ ถ่ายรูป นี่ <laughs> โอ้โหคนเยอะเลยเยอะมาก มาแต่กลางวันเลยเหรอจ๊ะ ทำดีนะ เดี๋ยวส่องไฟกลับไปที่ข้างบนพี่หน่อย เนี่ยทำดีเห็นป่ะทุกคนเป็นไซโล เนี่ยจุคนได้เป็นร้อยครับนี่ที่เราทำไว้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบโอ้อยากกอดขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณนะครับ เห็นไหมอันนี้เดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็อยู่ได้ถึง รุ่นลูกรุ่นหลานเลยครับเนี่ยเดี๋ยวต่อไฟมีพัดลมข้างใน นะครับ อ่าอยู่ได้อีกยาวนาน โอ้อยู่ได้ยาวเลยครับเนี่ย
ค่ะ
อยู่ได้เป็นร้อยอ่ะ
ทางโรงเรียนเนี่ยดีใจมากเลยนะคะไม่คาดฝันว่าจะได้บังเกอร์เร็วขนาดนี้
ยินดีอย่างยิ่งผมยินดีอย่างยิ่ง ยินดีอย่างยิ่งแล้วก็เดี๋ยวมีที่ของชุมชนด้วยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะตรงตรงนั้นค่ะตามที่เลขาบอก
ครับครับมีมีจุดหนึ่งตรงตรงทางออกพอดีครับ
อีกไกลไหมตรงชุมชน
ตรงตรงนี้ครับตรง
สามแยกที่เข้ามาล่ะค่ะคุณกัน
ที่ที่เข้ามาตรงนี้ตรง
เดินได้ป่ะ
ไม่ไม่ค่ะไกลกว่านั้น
ไกลกว่านั้นต้องรถใช่ไหม
เดินไปไม่ไม่ไกลเท่าไหร่
เดินไปไกลป่ะ
ประมาณ
ไม่ไม่ไกลประมาณ
เจ็ดร้อยเมตรได้ไหมคะ
ไม่ไม่ถึง
ถึงห้าร้อย
ไม่ถึงห้าร้อยเมตร
สาม
อ๋อพาผมไปเดินดูหน่อยงั้นที่ที่ตั้งอะนะ
แต่จะต้องออก
ที่ตั้งนะ งั้นพาผมไปดูหน่อย ไป ขอบคุณจ้า เดี๋ยวมีตั้งชุมชนอีกอันหนึ่ง มา ไปเดี๋ยวเดินเลยง่ายๆ ไปพาผมนำทางหน่อยนำทางผมเดินนู่น ไป อันนี้ ลูกบังเกอร์นะที่เราทำให้กับโรงเรียน เดี๋ยวไปเดินดูบังเกอร์กันจ้ะไปไปเดินดูที่ตั้งกันสวัสดีลูกไปไปเดินดูพาไปเดินดูที่ตั้งบังเกอร์อีกอันนึงกันไป ไปพาไปเดินดูหน่อย ไป เดี๋ยวไปเดินดูหน้างาน จริงไปจ้ะไปดูกันไปดูกันสวัสดีครับไปดูกัน
รถตู้ไม่ได้ รถตู้ไม่ได้ดับ
กันทรลักษ์ ตรงนี้เนี่ยจุดนี้ใกล้กับไอ้นี่ใช่ไหม ปั๊มปตทที่ถูก บี เอ็ม ใช่ป่ะ
เฉียงกันไปด้านนี้
พ่อเป็นไงบ้างไม่รู้นะ พ่อเป็นไงบ้างไม่รู้ พ่อน้องอ่ะ คืองี้ เอฟ ซี ทุกคนเดี๋ยวผมเล่าย้อนให้ฟังนิดนึงคือก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือมีทางคุณพ่อนะครับที่เขามีลูกสองคนแล้วก็มีภรรยาพาไปเซเว่นแล้วเขมรเนี่ยกด บี เอ็ม เข้ามาใส่เซเว่นแม่กับลูกสองคนหายไปเลยครับ
ซ้ายมือครับซ้ายมือ
สวัสดีลูกสวัสดีครับแม่กับลูกอะหายไปเลยนะแล้วก็วันนี้เขาก็เป็นผู้ชายนะใช้ชีวิตก็เสียทั้งลูกสองคนแล้วก็เสียภรรยานะครับก็เลยว่าเราจะทำบังเกอร์ขึ้นมาให้ในชุมชนเพื่อเป็นการรำลึกถึงน้องเขาก็จะตั้งชื่อเป็นน้องที่เขาจากไปจากที่เขมรเนี่ย
ตั้งชื่อบังเกอร์
อืมตั้งชื่อบังเกอร์จากที่เขมรนะกดชาวบ้านนะเขาไม่ได้เป็นอาหารนะเด็กสองคนนะ
ไม่ไม่
ที่ไปในเซเว่นน่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเรามาสร้างบังเกอร์ในชุมชนที่พ่อเขาอยู่นะเพื่อเป็นรำลึกถึงลูกเขาเดินระวังรถกันนะลูกนะ
ระวังรถเด้อระวังรถ
ข้างหลังมากันเยอะเลยมาเดี๋ยวไปดูกัน
ที่บังเกอร์ตรงนี้ผมก็มาช่วยทุกวัน
ดีมากนี่
ทุกวันเลย
ขอบคุณมากขอบคุณมากเยี่ยมเลยนี่สร้างมากี่วันแล้วตรงนี้
ประมาณเจ็ดแปดวันนี่แหละ
โอ้ได้
คร่าวๆนะ
เดินดีนะเจ็ดแปดวันทำได้ดีมากนะเร็วนะ
ก็ช่วยๆกันครับสามบ้าน
โอ้ทำเร็วนะ
ติดธุระผมประมาณครึ่งวันแล้วก็ไปทำธุระของของตัวส่วนตัว
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
ชุดชลบชุด
สุดยอด
นี่ก็ช่วยๆกัน
ผมก็
เนี่ยเนี่ยต้องเนี่ยชุมชนเข้มแข็ง
ผมก็เป็นชลบ
เหรอเยี่ยมมากเยี่ยมมากผมชื่นชมเลยผมชื่นชมมากเราต้องทุกคนช่วยกันแบบนี้นะ
ถ้าวันไหนไม่ได้มา
แล้วพื้นที่ตรงที่จะวางตรงนั้นเป็นของใครไม่รู้ครับพี่ใหญ่
ของคนชาวบ้านนี่แหละครับ
อ่าเป็น
ของชาวบ้านนะ
เป็นเป็นชาวบ้านครับ
โอ้น่ารักนะ
แต่ลูกชายแกบริจาคให้มั้ง
โอ้โหสุดยอดนะ
เออชุมชน
ดีนะช่วยกันคนละนิดคนละหน่อย
มาทำถ้าวันไหนงานจะเยอะพรุ่งวันพรุ่งนี้งานจะเยอะผมก็จะไปบอกผู้ใหญ่ผู้นำ
อืม
หมู่บ้านให้หาคนมาเพิ่มร่วมช่วยกันประสานงานกับผู้ใหญ่บ้าน
อืม เยี่ยมมากเลยโอ้นี่ผู้ใหญ่หาคนมาช่วย
ครับ
เยี่ยมนะ
ก็เริ่มตั้งแต่แรกนะครับ
เยี่ยมนะ
วันที่เอาลงวันที่บังเกอร์มาส่ง
อืม
ก็พอดีช่างก่อสร้างช่างอะไรที่เป็นชลบก็ให้มาช่วยงานก่อน
อืม
ช่างที่แกเป็นจิตอาสาแกมาประจำก็โอเค
โอ้เยี่ยมเลยสวัสดีครับลูกสวัสดีครับสวัสดีครับ
รถไถนาเด้อ
สวัสดีครับไปไหนเนี่ย
ผมนึกว่าจะสะดุดแล้วทีแรก
โอ้
ตั้งแต่มาทีแรก
โอ้โหเห็นนะ
โอ้
มัน
ไปแค่สองวันก็เจอมรสุม
ยาก ใช่แต่เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์ผู้ใหญ่
ใช่ครับ
ใช่ป่ะของจริงก็คือของจริงอะ เราก็ชนะ
ชาวบ้าน
นะ
ทางนี้ก็เอาใจช่วย
นะ เนี่ยสุดท้ายก็ได้กลับมาให้ทำให้ชาวบ้านอยู่ดี
ซ้ายซ้ายมือครับ นี่แหละครับตรงขวามือเนี่ย
มา อ๋อนี่เหรอ
ครับผม
เนี่ยนะ
เหลือใช่ครับ
อ๋อ เนี่ยเนี่ยที่ทำบังเกอร์
ตรงจุดนี้แหละต้องถม ต้องได้ถมไปอีกยังไงต้องได้ถมไปอีก
ผมว่าต้องถมอีกหน่อย
ครับต้องถมต่อ
ลูกทรายนั้นมันชิดไป
ผมออกด้านนู้นแล้วก็ด้านนี้อีก
อืม อันนี้ดินมาจากไหนไม่รู้ดิน
ไหนครับ
ดินเอาดินจากไหนมาไม่รู้
ดินตรงนี้ดินที่เหลือมาจากบ้านจีเลียว
อ่าบ้านจันเลียวครับ
อ๋อ
บ้านจีเลียวมันเหลือจากบ้านเลียวแล้วเอามาลงที่นี่ก่อนมาปรับหน้าหน้างานก่อน
ผมว่าต้องออกไปหน่อย ตื้นไป
เอาออกด้านนี้อีกประมาณเท่าไหร่ครับ
อืม เผื่อไว้หน่อยไหม ทางเข้าข้างหลังไม่ต้องมีมันทางเข้าทางตัวยูถูกไหม
เอาทางเข้าทางเดียว
ทางเข้าฝั่งเดียว
ฝั่งข้างหน้าด้านเดียว
ใช่ด้านเดียวเพราะว่าด้านนี้ออกไปก็เป็นทุ่งนาแล้วไม่รู้จะออกไปไหน
ครับครับ
อุ้ยเอามาดี
ครับครับตัวตัวตัวนี้เป็นของชุมชนครับ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณที่รักกันขอบคุณ
ครับขอขอขอบคุณคุณกันจอมพลังด้วยนะครับที่
ขอบคุณมาก
ให้กับชุมชนครับครับผม
เก็บดีทุกผืนผมเก็บดีทุกผืนขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับครับ
บ้านนี้ที่ตรงนี้เพิ่งเสียงยาวไปถึง
แต่ตรงนี้มันจะเป็นทางเข้าทางด้านเดียว
ก็คือเอาทำไรก็ได้นะแต่ว่า
ด้านเดียวเป็นตัวยู
อยู่
ฝั่งซ้ายฝั่งขวา
นี่นี่ครับคุณกัน
นี่เจ้าของที่
โอ้โห ตาขอบคุณมากเจ้าของที่อะ ทำไมใจดีอย่างเงี้ย
เจ้าของที่แหละครับ
พ่อใหญ่กันสิขอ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 บีได้บ่นี่
ใจดีจังเลย
เอาไปหนีอีกเอาไปแล้วก็ไป
หมอ
เอาไปหนี
ออก
หมอไหม
ทางแค่น้อยนะนี่ออกทางพี่นะ
ตรงตรงตรงนี้ที่ที่มันได้ไหมนี่
ข้างพี่
ออกทางนี่
ออกออกข้างไปนิดนึงผมว่ามันตื้นไปหน่อย
งั้นคือว่างั้นหน้าเขาเขาไปออก
ได้ไหมบ่
หมอฮะ เขาบอกว่าได้
ถ้าหนีงั้นหน้าเขาไปออก
โอ้ให้ให้เอาไปพุ่นบ่
เอาไปทั้งพี่
โอ้หาหายาวด้านหลัง
ออกไปด้านหลัง
ด้านหลัง
เอายาวหลังเหรอ เดี๋ยวนะ
โทรทัศน์
โอ้ยยาตายืนก่อนโอ้ยืนก่อนยืนก่อน โอ้ย
เจ้าของที่เพิ่น
เจ้าของที่สปอร์ตใจสปอร์ตมากโอ้โอ้ยมีไม่ต้องไม่ต้องเอา เอาไม่เอา
ผมผมขออนุญาต
ไม่เอาครับเนี่ย จ้าขอบคุณมาก ขอบ
โอ้ยสาธุเด้อ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากยืนยืนยืนนะ จ้า
เกิดเกิดมาเป็นคนมีผมเดียวละมา
ขอบคุณมากนี่ต้องบอกขอบคุณป๋า
ครับครับ
ใจสปอร์ตตาเนี่ยใจใหญ่มาก
โอ้แต่แต่ว่าพอไงให้
เอามาช่วยชาวบ้านเนี่ย
ให้ให้ออกไปถอยหลังไม่พุ่นได้อีกแม่นบ่
เออไปพุ่น
เดี๋ยวส่องไฟดูหน่อยส่องไฟดูให้พี่หน่อย
เออ
เออ
คนนี้ดีรักษา
เดี๋ยวขอดูวัดระยะหน่อย โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
รักรักใจพี่กันเลย
ขอบคุณมาก ขอบคุณจ้ะ มาตาเจ้าของที่ครับมัน
นี่หัวหน้า
พ่นเขตราชไห้พ่นพ่น
กดถึงนู่นครับ
เดี๋ยวส่องไฟอันนี้พี่
นี่ก็ไฟก็โจกออกก็ไฟนี่โจกออก
อ๋อเหยียบมาฝั่งนี้ได้ใช่ไหมตา
ครับ นี่โจกก็ไฟออก
มานี่
อ๋อ
เอาออกไปเลย
อันนี้ขยับไปด้านนู้นได้อีก
ถ้าเหยียบอย่างนี้มาฝั่งนี้ได้โอเค
ขยับไปด้านนี้ได้
ก็มาติดที่นี่ก็ได้อยู่
เนี่ยเนี่ยถึงตรงนู้นได้ไหมเนี่ย
ถึงนู่นได้ป่ะนี่
ถึงเสาเนี่ยเสาเสาน่ะ ได้ไหมตาถมได้ถึงไหม
แต่ว่าก็ข้าวไม่ตัด
อะไรนะ
ต้นต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวไม่ให้ออกครับต้นมะพร้าวไม่ให้ออก
ก็ข้าว
อ๋อ
ไปปลูกวางไม้ได้บ่ก็ข้าวนั่น
อ๋อเก็บไว้เก็บต้นมะพร้าวไว้
ขุดใหม่ขยับ
ข้าวไว้แต่ว่าก็ไผ่เนี่ยให้ล่าง
ลากขยับ
เออโจกออกหัวหน้า
อ๋อ
ท่านถ้าว่ามันจับ คือไม่เป็นหัวหน้า
จากหลักแหลมถึงที่ที่นู่นนะครับ
จ้ะ อ่ะ
ริมที่เดียว
อย่างนี้ อย่างนี้เอาตั้งบังเกอร์ไว้อ๋อแต่มันตั้งเสียดายนะ หรือหรือจะ
ขุดย้ายผมว่าขุดย้ายไปที่ใหม่
ขุดย้ายไหม
เนี่ยลากลากมันเอียงไปนู่น
ขุดขุดย้ายออกไปวางที่ใหม่ นี่ขุดได้นะได้
ได้ไหม ได้ไหมตาถ้าตาโอเคผมว่าโอเคเพราะมันดีด้วยได้บังเกอร์ข้างหน้าเยอะไปถึงแค่ต้นนั้นก็โอเคแล้ว
ได้ ครับต้นต้นดอกดอกไม้นะ
ใช่เพราะจริงๆแล้วอ่ะปัญหาคือไม่มีอะไรหรอกคือยาง
ครับเพราะว่าเราจะวางยางออกไปอีก
ผม เราวางยางออกไปแล้วก็ทำเป็นดินปิดไง
ครับ
ใช่เพราะไม่งั้นถ้าเราวางตื้นมากตัวบล็อกกับยางอ่ะมันจะ
มันมันจะไม่ประสานกัน
มันจะไม่ balance กัน
เก็บไว้
พอดีเยอะไปซื้อๆนะ
ขยับไปซื้อ
แล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่นี่เห็นไหมตาน่ารักมาก ที่ตาแต่ตา น่ารักมากเลยอ่ะ
ตาเดี๋ยวไปขุดต้นริมทะเลมาให้ใหม่
ตรงนี้แปดบล็อก
<laughs>
ตรงนี้แปดบล็อกใช่ไหม
ตรงนี้แปดบล็อกเหมือนกัน
แต่แถวเดียว
หอมอยู่บ่
แถวเดียว รวดเดียวไปเลย
ทางเข้าเป็นรูปตัวยู
ใช่
เออก็มันใต้เพื่อนเอาน้ำหอมมาปลูกไม่ให้ก็ได้
มันจะได้ไปเอาอยู่เฮือนมันหลายโพด
ถ้าแปดบล็อกมันก็อยู่ได้เป็นร้อย แปดบล็อกก็อยู่ได้เป็นร้อย ไหวไหมครับมีเกี้ยว <laughs> ลูกสาวเอาลูกสาวมาด้วย ช่วยงานหน่อย
ครับครับตรงนี้ตรงนี้สถานที่ได้ไหมตรงนี้
อะไรนะครับ
สถานที่ได้ไหม
ได้
ครับ
ถ้าเหยียบออกไปเนี่ยถึงแค่นี้ก็เอาเลยแล้ว
ครับครับ ได้ได้อยู่ครับ
ผมห่วงวางยางแค่นั้นเองถ้าวางยางได้ถมดินได้เนี่ยเฟี้ยวเลย
ครับ แต่ออกไปนู่นเขาเขาเขายังไม่อนุญาต
เอากันเข้ามาฝั่งนี้ได้ไง
ครับครับได้ได้ฝั่งนี้ได้
งั้นออกมาฝั่งนี้แทน
ครับ
โอเคเลย
ครับครับ
จะไม่ต้องออกไปทางนู้นออกมาทางนี้แทนตาให้ที่ก็โอเคแล้ว รอแล้ว
แต่มันจะไปเป็นบางส่วนนิดหน่อยมันมันต้องไหลไปอยู่แล้วบางนิดหน่อย
มันมันออกไปนู่นนี่นี่หน่อยไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไร
จ้ะเนี่ยเน้นมาฝั่งนี้เนี่ยถมดินนิดหน่อย
ได้ได้ได้ครับได้
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย โอเคแล้ว งั้นขอบคุณตามีเกลขอบคุณตาหน่อย
พี่กันครับ ตอนนี้ผมขอชัดๆนะครับ พูดว่าส่งคลิปนี้ไปเติมไฟหน่อยครับ
อ่า ส่งคลิปนี้ไปเติมไฟหน่อยครับ
เออเติมไฟด้วยเติมไฟด้วย
<laughs> จ้ะ ผมว่าโอเคความยาวเนี่ยความยาวผมว่าได้แล้ว ความยาวได้แล้วแต่แต่ถ้าออกข้างไปหน่อยเนี่ย
อ๋อแต่ว่าสิขยายคางออกนะ
ทางออกนี่โอเคเลย
ขยายคางออกน้องไปไง
ถึงต้นไม้นิดเดียว
ขยายคางนี่บอกข้าว
ต้นไม้นั่น
แต่ว่า
เดี๋ยว
แต่ว่าก็เผาสมองมันได้จบก็ไม่ก็ได้
บ่บ่ได้อยู่มันโจกออกปลูกให้ได้ไหม
โจกไม่ได้
เดี๋ยวปกไปลงเสียบให้ใหม่ได้เดี๋ยวที่เสียบให้ใหม่
เออเอามาเพิ่มไม่เล่าอีก
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ตาน่ารักมากนะนี่คนที่ทำให้มีบังเกอร์นะสลาที่ดินนะ
สละเพื่อเพื่อชุมชน
ให้ เพื่อชุมชน
ครับ
อาศัยหัวหน้ามันหาตุ้มตำมากกับพ่อได้เรียนกับทน
<laughs>
ดีๆแล้วล่ะ
ยินดีครับมาเลยจ้ะอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปฝั่งนู้นมาใครถ่ายให้น้องหน่อย
ไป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 เขา
อ่ะมา
ถ่ายหลวงไป
มาพอ
อ่ะพ่อมาพ่อมา
เจ้าของที
มามาพอมาหนีมาหนีมา
แน่
เออเจ้าของที
กับลูก
มาจ้ะ
ไปไปไง
ไฟแมวด้านหลังหน่อย
เจ้าของที
ถ่ายน้ำเลยครับ
ตาอายุเท่าไหร่แล้วจ้ะปีนี้
เจ็ดสิบหกครับ
เจ็ดเจ็ดสิบหกโอ้แข็งแรงนะแข็งแรงอยู่เลย หัวใจสุดยอดนะเจ็ดสิบหกปีที่ทำเพื่อประเทศชาติเลยเนี่ยทำที่วางบังเกอร์เนี่ย
ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
แปดสิบหกกับเจ็ดหก
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกค่ะ
เจ็ดสิบหกนะอ่าโอเค อ่าได้ถ่ายรวมกันรูปหนึ่งอ่ามาทุกคนถ่ายรูปกันมามาไหนๆเดินมาแล้วตาอยู่ข้างๆผมมา มาทุกคนมาถ่ายรูปกัน มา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  ไหนๆเดินมาด้วยกันแล้วมา มาอยู่รวมกันมา
เออว่าไงเออพอดีพอดี
มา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  มา มาอ่ะคุณแม่เหยียบมาคุณแม่ มา อ่า อ่าคุณแม่มา มาเข้าข้างหลังนี่คุณแม่เข้าข้างหลังนี่มา มาโอเค
คุณคุณแล้วก็คุณ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะเดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวผมจัดการให้ตาขอบคุณมากขอบคุณ
เราจะว่าเบเด้อ
จ้า
เดี๋ยวจะได้
ขอบคุณนะ
เราจะว่าหนา
จ้าขอบคุณเดี๋ยวมาหาใหม่มาหาตาใหม่จ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า ยินดีจ้าขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
ช่วยเหลือชาวบ้าน
ยินดีอย่างยิ่งยินดีอย่างยิ่งครับยินดีอย่างยิ่ง จ้าจ้า
หัวหน้า หัวหน้า
จ้า
คนคนคนดีดังไปทั่วโลก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับมองนี่จะมันแจกไปโจ๊กเอาอีกเด้อ
ได้จ้ะ
นี่มองนี่
ไผ่เอาออก
ก็ให้ออก
เอาออกเดี๋ยวจกให้ฮะเอาออกให้
แล้ว ว่าเด้อ
จ้า ขอบคุณมากขอบคุณมากทุกคนชนหมัดมา มา
เห็นแต่น้ำโทรศัพท์น้ำโทรทัศน์ครับ
ขอบ ขอบคุณครับ
พอตัวจริงก็
แวะมาหาเลยนี่ทะลุโทรทัศน์มาเลยขอบคุณนะทุกคนชนหมัดหน่อย โอเคมา ได้ยังชนหมัดยังมาชนหมัดหน่อยขอบคุณครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะทุกคนขอบคุณมากจ้าขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า ไป ขอบคุณจ้า ไปเดี๋ยวเดินกลับไปส่งกันที่โรงเรียนหน่อยไป เลยเดี๋ยวมาก็เดี๋ยวเสร็จจากโรงเรียนเร่งทำตรงนู้นแล้วก็เดี๋ยวลงตรงนี้เสร็จแล้วก็ต่อไปก็คือภูมะเขือ ขึ้นภูมะเขือเลย นะเพื่อความ รวดเร็ววางตารางงาน ตอนนี้ที่สระแก้วก็คือมีบังเกอร์ นะบัง มีบังเกอร์ของโรงพยาบาลไหมที่จะทำเพิ่มที่สระแก้วจ้ะ ถ่ายรูปมานี่ลูกมาเดินมาเดินตามมา เดินตามมากล้องไหน กล้องไหนอ่าเซลฟี่มา
ผมลืมกดถ่าย
จ้ะ
ถ่ายตั้งนานผมลืมกดถ่ายเอาใหม่นะเติมไปนะ
ตายได้ไหนอีกอ่ะตาย
เติมอะไรนะอย่าลืมเติมไฟครับ โอเคโอเคจ้ะ
ส่งคลิปนี้ไปเติมไฟครับ
ส่งให้หลบรถก่อน มา อ่าระวังรถนะระวังรถระวังรถ แม่ นี่กี่โมงแล้วเนี่ย จะหาข้าวกินหน่อยนะ อ่ายังไม่กินข้าวเลย แต่เช้า
ของจะเรียนี่ของจะเรียนคือร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมครับ
อันไหนครับ
อ่าบังเกอร์ที่
เก้าสิบเก้าเหลือไฟกับพัดลมนิดหน่อย มีไฟมีพัดลม ใช่มีไฟมีพัดลมตรงนั้นก็เฟี้ยวแล้วครับ ติดพัดลมให้เด็กอยู่เผื่อบางทีหลบทั้งวันนะนะร้อน มีไฟเด็กก็ได้ไม่มืดเพราะเดี๋ยวบางทีมืดก็ ร้องไห้
อันอันนี้ก็ดีแล้ว
อ่าเนี่ยตรงนี้ก็มีต้องควรมีไฟกับพัดลมเหมือนกันนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวน้องๆอ่ะเวลาอยู่ที่มืดร้องไห้
ที่มีพัดลมมีไฟก็ครับ ครับครับ เพราะว่าคนคนมันเยอะ
ร้อนแล้วก็กลัวด้วย
แล้วคนเยอะมันอากาศมันอย่างนี้มันต้องมีพัดลมด้วย
ใช่มีพัดลมมีไฟมีปลั๊กให้เสียบชาร์จแบตหน่อย เผื่อบางทีอยู่นานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่อยู่ในที่อย่างงี้ไม่หายอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นชุมชนเนี่ยต้องมีคนเฝ้าดู
ในในชุมชนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหาหาทำประตู
เอาหาเฝ้าดู
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขอกับชุมชนมาทำประตูเอา
อืม โอ้ ไม่ใกล้ไม่ไกลกันนะใกล้กันนิดเดียวนะ
ไก่ไก่
เดินกันแป๊บเดียวเอง
ก็ดีแล้วที่ที่คุณกันจอมพลังทำให้ ดีแล้วได้ได้ได้ประโยชน์ของหมู่บ้าน
อืม
ชาวบ้านจะได้ จะได้อาศัย
ใช่
เขาจะพี่คอยไปแล้วคุณยังอยู่วะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น
เราเตรียมไว้ก่อน
ครับครับ
เราไม่รู้ว่าอีกสิบปีที่แล้วมันยัง
ก็ ครับครับ
ฮึกเหิมมาถึงตอนนี้เลย
ก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ใช่ใช่มี
ตอนนี้ผมว่าสถานการณ์ก็ยังไม่ปกติ
ใช่มันก็ยั่วทุกวันนะตอนนี้
ก็ มันมันมันไม่แน่นอน ไม่รู้มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แบบนี้
อืม
คุณกันผมว่าผมอยากจะถามอ่า
เออ
ชุดชลบอยู่ครับ
ทำอะไรครับ
อ่าเสื้อชุดชลบครับ
อ๋ออยากได้ชุดชลบเหรอ
ครับ
รู้โรงเรียนกัน
กี่ชุดอะ
ที่เขียนไป
ตอนรับคุณกันจะมาลัง
ให้ทาง เลขาคุณกัน
มันนี่ดิ
ที่มาช่วงนั้นนะครับ
เขียนไปกี่ชุด
ทั้งหมดมัน
เออ ว่าจังได
เนี่ย สามสิบ
เอออยู่กะ
สามสิบชุดบ้างครับบ้านละสิบห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยข่าวมาก็ได้ก็
สามสิบชุด
เออ
มีสามหมู่
อันนี้ไอ้ใส่
อ่ะเดี๋ยวผมไปดูออเดอร์ให้เดี๋ยวผมลองดูให้
เออนั่นเลย
สี่สี่สิบห้าชุด
อันนี้ไอ้ใส่ก็
เห็นมันซื้อมารอบนึงก็ซื้อมาเป็นร้อยๆนะแจกกันไม่ไม่รู้มาถึงตรงนี้เปล่า
ยากหรอก
ไม่ถึงนะ
ไม่ไม่ถึงครับ
พอหลายที่ก็ขอเยอะอยู่
อยู่นี่มีสามหมู่
อืม ชุดชรบ
มีหมู่สองหมู่สิบหมู่สาม
ตอนเกิดเหตุการณ์ที่นี่อพยพไปหมดไหม
อพยพอยู่ครับแต่
เหลือแต่ชลบ
ชุดชบต้องอยู่
ครับ
อืม
ผู้นำหมู่บ้าน
ชุดชบและผู้นำหมู่บ้านต้องอยู่
อืม
แต่ชาวบ้านออกออกไปหมด
เห็นไหม เออเนี่ย
ก็อยู่แค่เป็นบางส่วนเพราะว่าต้องอยู่ดูแลทรัพย์สินในหมู่บ้าน
อืม อืมอืมอืมเข้าใจ
ถ้าไปหมดไม่ได้ <laughs> ไม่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 คนดูแล
ไม่มีคนเฝ้า
ครับครับครับ
ใช่ไหม
พันฟอนปูน
อ่ะมาเดี๋ยวกล้องหน้าแล้วกัน มาเดินถึงโรงเรียนแล้วโอ้โห นี่ตอนนี้กี่โมงเนี่ยทุ่มหนึ่งละฟ้ามืดแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ไปดูบังเกอร์ที่โรงเรียนบ้าน
หนองเดียน้อยนวลใหญ่
หนอง เดียนน้อยโดนใหญ่
นวลใหญ่
อ่า เรียบร้อยตอนนี้ก็คือคืบหน้าไปค่อนข้างเยอะผมว่าให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เมื่อกี้ไปดูคุณตาใจดีมากเลยคุณตาน่ารักมาก
ของชุมชน
นะทำของชุมชนให้ฝากทุกคนครับใครที่ดูอยู่นะท่านกดแชร์ไปเลยครับผมอยากให้ทุกคนเห็น คุณตา ที่มาเจ็ดสิบหก สละเนื้อที่ของตัวเองเพื่อให้ไปตั้งบังเกอร์ นี่คือเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากและอยากให้ทุกคน เอาเป็นตัวอย่างดูเป็นเยี่ยงอย่าง โอเคที่ดินของเราอะทุกคนเป็นที่ใครใครเขาก็รักเขาก็หวงแต่อันเนี้ย ทำบังเกอร์ไว้ปกป้องคนในชุมชน ทำไว้ให้ลูกหลานในอนาคต โดยใช้ที่ดินของตัวเอง เขาเสียสละอย่างนี้ทุกคนช่วยกันแชร์ไปอยากเชิดชูเขาอยากสนับสนุนเขาอยากให้คนเห็นว่าคุณตาเนี่ยหัวใจเนี่ยสุดยอด นะเขาเนี่ยกล้าสละที่ดินน่ะเพื่อไปตั้งบังเกอร์ส่วนตัวนะ มันจะมีสักกี่คนวะที่ทำแบบนี้ นะอ่ะช่วยกันแชร์ไปเป็นกำลังใจให้กับคุณตาส่งต่อพลังบวกไปนะให้สิ่งที่เขาทำ นะเป็นสิ่งที่หลายคนมองแล้วโหมันสุดยอด ให้ทุกคนทำตามผมอยากทุกคนทำตามสุดยอดจริงนะครับแล้วก็ใครที่ดูผมอยู่นะอยาก ติดตามผลงานเรานะท่านก็กดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับก็จะเห็นนะคลิปที่เราไปลงพื้นที่หรือเห็นไลฟ์ของเรานะครับมันจะขึ้นแจ้งเตือน ท่านดูแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือกดรายการโปรด ด้วยนะครับนะเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ผมนะเข้าไปในมุมขวาบนนะครับจะมีรูปกระดิ่งอยู่ท่านกดเลยแล้วก็กด คำว่าทั้งหมดนะครับแล้วก็ถ้าเป็นบ้านฟ้าก็ไปกดที่ตรงติดตามแล้วกดคำว่ารายการโปรด นะให้เห็นคลิปทั้งหมดนะครับอ่ะโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนที่ส่งต่อพลังบวกขอบคุณ เอฟ ซี ของแท้นะที่ช่วยกันแชร์ช่วยกันส่งต่อเรื่องดีๆแบบนี้ออกไปสู่สังคมแล้วขอบคุณทุกคนที่ช่วยไปด้วยกันนะครับวันนี้สองที่ทำบังเกอร์เสร็จแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปที่สระแก้วโรงพยาบาลอะไรนะ โรงพยาบาลอะไรนะ